ท่านกรรมการครับ บ้านคิว เขาเลี้ยงสัตว์ด้วยนะ สัตว์ที่เขาเลี้ยงก็คือควายเวลาเราเห็นคนเลี้ยงควายเนี่ยเขาเลี้ยงที่ไหนครับ
ก็
ทุ่งนะครับ
ทุ่ง
ในนา
หญ้า
ในนา
ในนาธรรมดา
ในทุ่ง แต่ถ้าหากว่าบ้านอยู่บนเขาบนดอยคิดว่าเขาเลี้ยงที่ไหนครับ
ภูเขา
เราจะพาไปดูวิถีชีวิตการเลี้ยงควายของคิว
อย่าเรียกควายธรรมดา
ครับ
ควายภูเขา
ได้เลยครับ
เพราะเขาอยู่บนภูเขา
น้องได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะครับทีมงานครับขอเชิญพวกเราไปพบกับควายภูเขาครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับดูดิครับดูบ้านคิวครับ
ภาพสวยมากเลย
โอ้โหสุดครับ
เขียวสวยงามมาก
คิวเริ่มออกเดินทางนะครับตอน 9 นาฬิกาครับ ลักษณะการแต่งกายเห็นไหมครับมีรองเท้าบูทครับ ทีมงานก็เดินตามไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ผ่านลำธารครับ เดินไปเรื่อยๆครับเข้าไปในป่าครับ เส้นทางการเดินไม่ง่ายนะครับขึ้นลงขึ้นลงเขานะครับ ทางที่เห็นคือทางที่คนเดินครับ 10 นาฬิกาครับแดดเริ่มมาแล้วครับ ผ่านลำธารอีกหนึ่งลำธารครับ ทีมงานบอกว่าไม่มียุงครับแต่มีทากเยอะเหมือนกัน ทางที่เห็นนี่คือทางขึ้นนะครับชันมากครับ แล้วก็เจอแล้วครับเป้าหมายของเราครับ
วาย
11 นาฬิกาครับ
อยู่อย่างนี้เลยเหรอ
น้องควายภูเขาอยู่ในป่าครับ
เราเจอควายแล้วนะครับนี่ครับควายทั้งหมดมี11ตัวนะครับจากที่เราปล่อยไว้นะครับเข้าป่าลึกนะครับทิ้งไว้2วันนะครับเราจะมาดู1ครั้งนะครับนี่ครับ
อันนี้ปกตินะครับต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะครับเราปล่อยไว้เป็นอาทิตย์ก็มีนะครับ
เนาะ
ขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงครับ
แล้วมันเรากลับมาแล้วยังเจอเขาอยู่ใช่ไหมครับ
เจอครับเจอ
เขาไม่แบบไป
ไม่หนีครับเขาจำเจ้าของได้นะครับ
เหรอคะ
อ๋อ
คืออย่างนี้ฮะที่เขาไม่หนีเพราะว่าคิวจะมีทีเด็ดมาฝากเขาทุกครั้งที่แวะมาเยี่ยมครับ
แล้วเขามาอยู่รวมกันนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ครับคือของฝาก
นี่ครับทุกคนผมเอาของมาฝากน้องควายด้วยนะครับเป็นเกลือผสมน้ำเปล่านะครับควายจะชอบกินนะครับเวลาเราให้กินนะครับมันก็จะเชื่อมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเรียกน้องควายนะครับ
เหมือนกินโป่งไหม
เกลือผสมน้ำเปล่า
ใช่ครับจะเป็นอาหารที่น้องควายชอบกินมากๆครับเวลาน้องได้กินแล้วน้องก็จะเชื่องมากๆครับ
จริงเหรอ
ก็จะจำว่าเจ้าของคนนั้นเป็นใครแบบนี้ครับ
เหรอ
อารมณ์คงเป็นการเติมไอโอดีนนะเนาะ
เหมือนเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอ้โหแย่งกันเลยแย่งกันเลย
มาแบบเชื่องมากอ่ะ
โอ้ย ขอหนูมั่งงี้ไอตัวเล็ก
คิวครับพี่ซุปเคยได้ยินว่าเขาไม่ชอบสีสดควายอ่ะไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวเนาะ
ครับผม
น้องใส่ข้างในสีแดงซะ
โอ้โหตามใหญ่เลยตามใหญ่เลย
ไม่เป็นไรเลย โอ้ยดูดิ
เพื่อนบ้านคิวก็เลี้ยงแบบนี้ไหมเลี้ยงในป่า
เลี้ยงแบบนี้ครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนครับแต่ว่าผมอยากจะเล่าว่าที่เราปล่อยไว้ในป่าลึกอะครับเป็นเพราะว่าพอเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวอะครับ
ครับ
ในป่าลึกจะมีหญ้าออกมาที่สวยงามแบบนี้ครับ
อืม
เวลาน้องควายได้เข้าไปอยู่ในป่าก็จะได้กินอาหารดีๆครับ
อืม
คือความน่าสนใจตรงที่เขาไม่วิ่งเตลิดหนีไปไหนเขา
อืม
ใช่ครับ
อยู่ไม่ไกลจากที่ที่เราปล่อยไว้ใช่ไหม
ไกลครับ
อืม
โอ้
ไกลมากๆนะครับ
เราแสดงว่าเราต้องตามหา
ใช่ครับบางครั้งนะครับผมเวลาผมเข้าไป ทั้งวันไม่เจอก็มีนะครับ
อ้าว
อ๋อ
ใช่
คือเคยไปเจอแล้วเป็นแบบของคนอื่นไหม
อืม
ใช่ครับเราต้องจำได้ด้วยนะครับเพื่อที่แบบว่าเวลาเรากลับบ้านชาวบ้านถามเราจะได้รู้ว่าเราเจอของใครแบบนี้ครับก็จะได้เป็นการช่วยกัน
นั่นน่ะสิ เออ
อ๋
แบบนี้ครับ
คือจะไม่มีการแบบว่า
อ
เอ้ยเอาของคนนั้นมาเป็นของเราอะไรอย่างนี้ไม่มี
แอบแอบ
ไม่มีแน่นอนครับ
เลยใช่ไหม
ต้องมีแท็กชื่อหรือว่าอะไร
โอ้โหดู
ไหมครับ
ไม่มีชื่อครับแต่โดยปกตินะครับน้องควายเราจะจำได้ครับ
เอาแล้วจำยังไงครับ
ท่านผู้การครับเมื่อกี้ ครูเงาะถามมาได้ประเด็นมากว่าแล้วจำได้ยังไงว่าตัวไหนคือน้องควายของเราและนี่นะครับตรงกับโจทย์ที่รายการท้าทายคิวครับทีมงานก็สงสัยว่าเฮ้ย น้องควายอ่ะหน้าเหมือนกันไปหมด
อืม
จะรู้ไหมว่าควายตัวไหนเป็นควายของเราแต่เราถามลึกกว่านั้นครับ ถามชื่อด้วยว่าตัวเนี้ยชื่ออะไร คิวครับโจทย์นี้จะยากมากเพราะว่าพี่ทีมงานไม่ได้บอกมาก่อน
ครับ
เราไป ถ่ายภาพบางเสี้ยวบางเศษบางส่วนของน้องควายเห็นอยู่เท่านี้แล้วคิวต้องตอบได้ว่าควายตัวนี้ชื่ออะไร คือคิวไม่รู้มาก่อนเพราะตรงนี้เราไม่ได้บอกมาก่อน พร้อมนะครับจะมีโจทย์3ข้อครับ
ครับ
ขอปริศนาข้อแรกครับถ่ายภาพน้องควายครับ นี่ครับ เอาแค่นี้เลยครับ
อืม
นี่คือเฉพาะ
ส่วนไหนก่อนดีกว่า
นี่คือส่วนที่อยู่ตรงคอหรือตรงหูไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรครับตัวนี้
อันนี้ระฆังควายครับ
ระฆังควายตรงคล้องคอใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ระฆังควายทุกตัวมีระฆังไหม
มีประมาณ6ตัวครับ
6ตัวแล้วที่เห็นเนี่ยครับดูออกไหมครับว่าเป็นตัวแม่ตัวพ่อ
คิดว่าน่าจะเป็นตัวแม่ครับคือตัวแม่3ตัวระฆังคล้ายกันครับ
ตัวแม่นะ ครับ
ตรงนี้
3ตัวมีชื่ออะไรบ้างครับ
แม่3ตัวมี โมแลเนอร์ครับโมซูแล้วก็โมชิเนอร์ครับ
ครับ ช่วยจำนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
หมู ผมจำชื่อแรก
โมแลเนอร์ครับ
อ่า
โมแลเนอร์
มูแลเนอร์
โมชิเนอร์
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 โมซู
มูแล
มูซู
โมซู
ครับ
แล้วเท่าที่เห็นนะครับเป็นโมแลเนอร์หรือโมชิฟู
มูแลเนอร์
โมชิเนอร์
อันนี้ต้องบอกว่าดูยากมากๆครับ
ครับ
มีตัวช่วยอย่างอื่นไหมครับ
ไม่มีครับ
ครับถ้าให้ดูเพิ่มเติมนะครับผมคิดว่า อาจจะเป็น โมแลเนอร์ครับ
โมแลเนอร์อะไรที่ทำให้เราคิดว่าเป็นโมแลเนอร์ครับ
ที่ทำให้ผมคิดว่าเป็นโมแลเนอร์นะครับคือจะเห็นตรง เชือกครับที่มัดอยู่ตรงคอครับ
นี่คือเดาด้วยใช่ไหม
อ่าครับ
ถ้าเต็ม100นะครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มามั่นใจ 90% นะครับ
90นะมั่นใจ 90% นะ
มูแลเนอร์
โมแลเนอร์นะ
ครับ
ทีมงานครับนี่คือน้องโมแลเนอร์ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ซูมเอาแล้วครับโมแลเนอร์ถูกต้องครับ
แหมยืนนิ่งเชียว
หันมารับกล้องซะด้วย
รู้มุมกล้อง
น่ารักเลยน่ารัก
น้องโมแลเนอร์รู้มุมกล้อง
ดูแลเนอะ
คิวครับนี่คือข้อแรกนะความยากประมาณนี้นะครับข้อ 2ยากขึ้น
ครับ ครับ
ทีมงานครับข้อ2มาครับ
นี่คือ
เนี่ยครับ
โอ้เห็นแต่เขา
เราเห็นอะไรครับ
เขาใช่ไหม
เราเห็นแค่เขา
ครับ
ลักษณะควายของเราที่มีเขาแบบนี้ครับมีกี่ตัวครับ
เขาควายจะเหมือนกันครับแต่ว่าตัวนี้ ถ้าให้ผมทายนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแม่ที่อายุเยอะที่สุดครับด้วยความที่ตรงเขาอะครับมันจะเสียนิดนึงตรงเราจะเห็นว่าตรงนั้นนะครับ
มันมีบินใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับใช่
คิดถึงคุณแม่ตัวไหนครับ
คิดว่าคุณแม่ที่อายุเยอะที่สุดก็คือหมูชิเนอร์ครับ
โมชิเนอร์
ครับ
อยู่ตรงนี้โมชิ
โหชิเนอ
โมชิเนอร์นะ
เนอร์
ครับ
โมชิเนอร์ทีมงานครับโมชิเนอร์ใช่ไหมครับ
อืม
กล้องซูมเอาแล้วครับ
โอ้รอท่าจริง
เฉลย
โมจิเนอ
โมชิเนอร์ถูกต้องครับ คือถ้าถามพวกเราอ่ะควายก็คือควายอ่ะใช่ไหมแต่นี่คือเขาผูกพันไงเขาอยู่มาตั้งแต่ต้นนะก็จำได้นะครับ
เหมือนกัน
ข้อสุดท้ายยากที่สุดทีมงานครับขอโจทย์ยากสุดของเราครับ
อืม โอ้โห
เห็นตาครับ เห็นแค่ตาเลย ไม่เห็นเขาด้วยเห็นนิดเดียวอ่ะ
อืม
กะว่าไม่เห็นอะไรที่เป็นอ c เซสซอรี่เลยง่ายหรือยากครับ
50-50ครับ
นี่ก็
อ้าว
เอาแล้ว50-50นึกถึงใครครับน้องควายตัวไหนครับ
ผมนึกถึงตัวแม่ตัวสีดำครับ
ตัวแม่สีดำนะอ๋อนี่คือเห็นสีเนาะตัวแม่สีดำมีกี่ตัวครับ
ใช่ ใช่ครับ ตัวมันจะสีดำหมดเลยครับแต่ว่าที่ดำกว่าตัวอื่นๆจะมีตัวเดียวชื่อว่า หมูซูครับ
โมซู
ใช่ครับ
คุณแม่โมซูนะ
ใช่ครับ
ตอบเลยไหมครับ
ตอบเลยครับ
แม่โมซูนะ
ครับ
ทีมงานครับใช่แม่โมซูหรือเปล่าครับ
โอ้สวยจังเลยหู
โมซูไหม
ทำไมมันดูเขาดูสวยมากนะแบบสง่าเลย
โมซูถูกต้องครับ
เออโมซู
ตัวเบลเริ่มเลย
แล้วควายขาขาวอ่ะ
เออ
โอ้โห
หายากนะ
โจทย์ของเรานี่ในแง่ของการท้าทายคิวจบแล้วครับ
อ่า
เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับให้ทำเมนูอาหารที่กรรมการไม่เคยชิมมาก่อน ชื่อน่ะคุ้น แต่รับรองว่าไม่เคยชิมมาก่อนเมนูนี้มีชื่อว่า ข้าวต้มเป็ด แล้วก็จะเลือกสรรวัตถุดิบที่มีอยู่ในธรรมชาติครับไปชมเมนูพิเศษของเราครับเมนูข้าวต้มเป็ดครับ คิวเดินไปที่
ต้นบอนครับ
ต้นบอนเหรอครับ
ครับผม
โอ้คือเหมือนใบบอนที่อยู่ที่น้ำไหม
ใช่ครับแต่ว่าต้นบอนนี้นะครับเราสามารถกินคนก็กินได้นะครับ
โอ้ นี่คือดอกอะไรครับ
อันนี้คือดอกฟักทองครับ
ดอกฟักทองเนาะตอนนี้ได้วัตถุดิบ2อย่างนะครับ ใบบอนกับดอกฟักทองครับ แล้วก็หั่นใช่ไหมครับอ๋อลอกด้วยเนาะลอกเปลือกเขาออก โอ้โหสวยอ่ะ
อืม
นี่คืออะไรครับ
มันม่วงครับ
โอ้ อันนี้ปลูกไหมหรืออยู่ในป่า
ปลูกเองครับ
เอาปลูกเนาะ นี่คือดอกฟักทองนะครับ ล้างน้ำแล้วเริ่มต้มข้าวต้มแล้วครับ
ใช่ครับ
ขยี้ข้าวต้มให้สุกๆนะครับทั่วๆกัน แล้วก็ใส่ วัตถุดิบลงไปนะครับ
เฮ้ย
นี่คือใบบอนครับ
เป็นมังสวิรัติเลยนะ
อืม
นี่คือมันม่วงครับ
ครับผม
ดอกฟักทอง
โอ้ยสีสวยจังเลย
นี่คือเมนูข้าวต้มเป็ดครับ เดี๋ยววัตถุดิบหลักจะมาเมื่อไหร่ครับ
เสร็จแล้วครับ น่าทานไหมครับ
อ๋อสีสวย
นี่ตกแต่งให้สวยงามครับ ข้าวต้มเป็ดครับทีมงานครับขอข้าวต้มเป็ดครับ
ตอนแรกเอาตรงนะ
ครับ
เราจะได้เห็นเป็ดภูเขา คิดเลยว่าจะเห็นเป็ดภูเขา
เออ ผมจะถามไงว่า
ครับ
ผมยังไม่เห็นเป็ดสักตัวเลยครับ
นี่เมนูเด็ด ข้าวต้มเป็ด
ข้าวต้มเป็ดนะเป็ดกาบกาบเนี่ยนะ
ใช่ข้าวต้มเป็ดครับ ร้อนๆครับร้อนๆอย่าเพิ่งชิมนะครับอย่าเพิ่งชิมนะครับเดี๋ยวขอชิมพร้อมกัน
อืม
ขออนุญาตนะ
ดมก่อนดมก่อน
มันเหมือนข้าวแล้วก็มันเหมือนมีผักอ่ะ
ค่ะ
ลองตักดูลักษณะได้ครับ
หนึบหนึบเลย
อย่าเพิ่งชิมพี่อย่าเพิ่งชิมครับ เต็ม10ถ้า10นะพี่ให้เหมือนข้าวต้มเป็ดกี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์
สูง พี่ใจร้ายพี่น้องเสียใจพี่ใจร้ายมากโตครับเ
ไม่มันไม่มีเนื้อเป็ดอย่างแรกมันไม่มีเนื้อเป็ด
ต็ม 10ให้เหมือนข้าวต้มเป็ดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมว่าก็ก้าวแค่ไม่มีเนื้อเป็ดมาวาง
ถ้ามีเนื้อเป็ดก็คือข้าวต้มเป็ด
ก็คือก็ต้มเป็ดครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยกับคุณโตค่ะ
ครูครับครูให้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ9เต็ม10พี่ใจร้าย
ทำไมคุณไม่เห็นด้วยกับผม
พี่ใจร้าย
ไม่ใช่
พี่เดี๋ยวพี่ไปดู
ไม่เหมือนมันไม่มีเป็ด
เฉลย ว่าทำไมเมนูนี้จึงเรียกว่าข้าวต้มเป็ดทีมงานครับมาครับ
เป็นอาหารให้เป็ดเหรอคะ
ปั๊บ
ข้าวต้มของเป็ดค่ะ
เป็นอาหารเป็ดครับนี่คือเป็ดชอบมากครับ
เกือบนะเอาใจตรงๆนะเกือบนะเมื่อกี้นะ คือ จะฉีกอ่ะบอกตรงว่าจะฉีก
คือจะฝืนผม
คือจะฝืนคุณเลยผมจะกินเข้าไปเลย
จะกินเลย พี่แต่จริงๆกินได้เพราะพี่ดูการปรุง
แต่มันก็ดูน่ากินนะ
พี่ดูวัตถุดิบจริงๆทุกอย่างคือคนกินได้ไหมครับ
กินได้ครับ
คนกินได้เพียงแต่ว่าที่เป็ดชอบเพราะว่ามันมีไอตัวใบบอน
ผักเผือกอะไรต่างๆนาน
ใช่ครับ
เป็ดชอบใบบอนมากนะครับ
า
ครับ
คือรสชาตินี่คือเราปรุงน้อยมากถูกไหม
ใช่ครับ
มันจะมีรสชาติประมาณยังไงครับ
เราจะได้ รสชาติของเกลือครับนิดนึง
เกลือนะนัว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 
เอา ลองได้ไหม
พี่หอยจริงๆกินได้เพราะทีมงานชิมแล้ว
ชิมนะ
กินได้กินได้จริงๆกินได้ไม่มีอะไรอันตรายเลยครับ
ได้ครับ
กาบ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 
เพราะว่า
ได้ตรงนี้
มันต้องอย่างนี้
ผมรักพี่หอยก็ตรงเนี้ย
กาบมึงนะ
ได้ตรงนี้
เกือบไปแล้วนะ
ผมรักพี่หอยก็ตรงเนี้ย
ได้ตรงนี้พี่หอยได้ตรงนี้ได้ตรงนี้
ต้มเป็ด เดี๋ยวเป็นหอยก็ต้มหอยไง
คือทีมงานก็พยายามจะพยายามบอกว่าอย่าเพิ่งให้กรรมการชิมนะเพราะว่าเราอยากจะให้เข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วนี่คืออาหารสำหรับเป็ดแต่ในทางความเป็นจริงแล้วมนุษย์ก็กินได้คนก็กินได้ดังนั้นก็คือ
เข้าใจ
เมื่อพี่หอยเข้าใจแล้วเป็นข้าวต้มเป็ดพี่จะชิมก็เราไม่ได้หลอกให้ชิม
เอาไม่ได้หลอกหรอกอุ่นทำไม
ครับ เพื่อสุขอนามัย
ไม่ต้องการให้พวกเราชิมคุณอุ่นทำไม
สุขอนามัยพี่ช่วงนี้ต้องอาหารร้อนชามใครชามคนนั้น
โอ้โอเค โอ้ โอเค ครับ
และนี่คือ <laughs> ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเมนูข้าวต้มของเป็ดครับขอบคุณครับคิวครับกลางเวทีเลยครับ ทีมงานครับรบกวนนะครับ คณะกรรมการครับวันนี้เราได้เห็นวิถีชีวิตบนป่าบนดอยที่น่าอิจฉามากนำเสนอผ่านวิถีชีวิตของคิวทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
อย่างที่คุณซุปบอกนะฮะตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะอิจฉาเขา อิจฉาจริง แล้วว้าวก็บอกคุณว่าบอกต้องเกิน3ผมว้าวไป4คือ ไม่นึกนะฮะไม่นึกว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้เราไม่นึกว่ามันจะสวยงามขนาดนี้นะอย่างผมเนี่ยผมทำเกษตรมาเนี่ยผมเห็นอะไรเขียวๆแล้วเห็นคือมันเป็นวิถีชีวิตของเกษตรแล้วก็โหอยู่อย่างธรรมชาติขอบคุณนะครับที่ภูมิใจในชาติพันธุ์ของตัวเองนะฮะอยากบอกเลยว่าพวกเราชาวกะเหรี่ยงเราดำเนินชีวิตแบบนี้แล้วมันเป็นที่น่าอิจฉาจริงๆนะครับและขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยกับ ข้าวต้มเป็ด ขอบคุณมากครับ สุดยอด
ท่านผู้การครับน้องคิวกำลังจะไปทำหน้าที่รับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารครับช่วงเวลานั้นนะครับเขาอยากได้งบประมาณจำนวนหนึ่งมอบให้กับพ่อและแม่เพื่อความอุ่นใจครับให้ดูแลครอบครัวได้ในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ครับนี่คือความฝันของคิวครับ
ดีแล้วครีเอทีฟอีกสร้างสรรค์อีกและยังกตัญญูอีก
ครับ
พวกเราทั้ง3คนให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
คิวครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของคิวและความฝันของคิวให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านยินดีดีใจและภูมิใจในคิวมากนะครับสำหรับความฝันของลูกกตัญญูคนนี้นะครับผู้ใหญ่ King Power ขอมอบงบประมาณความฝันให้คิวไปมอบให้กับพ่อและแม่นะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
คิวครับวันนี้ทำความฝันได้สำเร็จแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับ
อยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุดครับอยากพูดกับใครครับ
อยากบอกพ่อกับแม่ครับ
ได้ครับคิวครับเดี๋ยวคิวถอดแมสพี่ซุปถอดเว้นระยะห่างให้แล้วก็พูดกับพ่อกับแม่คนที่เรารักมากที่สุดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ
โมป้าจะมาเซเลียวแม่ครับพ่อครับผมทำได้แล้วนะ แอนนาโดโดเนาะรักพ่อกับแม่มากๆครับ โตขึ้นผมจะดูแลพ่อกับแม่นะครับ ให้ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มารายการนะครับอัจฉริยะเกินร้อยจากดอยแม่ฮ่องสอนของเรานะครับคิวครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ King Power ชวนท่านผู้ชมมาฉลองวันเกิดครบรอบ 32 ปีกับโปรโมชั่นพิเศษสุดแห่งปีครับ Delights and Surprises เที่ยวทิพย์เที่ยวไม่ได้แต่ใจอยากช็อปพบกับสินค้าหลากหลายจากแบรนด์ดังทั่วโลกให้ได้เลือกช็อปแบบไม่ต้องมี flight บินพร้อมกับบริการ Home Delivery ส่งฟรีถึงบ้านคุ้มค่ากว่าเดิมเมื่อช็อปด้วย Cash Card ชวนกันมาช็อปได้แล้ววันนี้ที่ King Power รางน้ำพัทยาและภูเก็ตหรือช็อปผ่าน 2 ช่องทางการช็อปใหม่ได้แล้วที่ King Power Call to Shop และ Chat to Shop โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ